สวัสดีครับทุกทุกท่านมาสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีก คืนวันพุธที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับผม เริ่มที่คู่แรกเบิร์นลีย์เปิดบ้าน แพ้ให้กับแมนซิตี้จ่าฝูง ศูนย์ประตูต่อสอง ฟูแล่มเปิดบ้าน แพ้ให้เลสเตอร์ ศูนย์สอง ลีดส์เปิดบ้าน แพ้ให้กับเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อสอง แอสตันวิลล่าเปิดบ้าน แพ้ให้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อสาม และปิดท้าย ลิเวอร์พูลเปิดบ้าน แพ้ให้ไบรตัน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เท่ากับเมื่อคืน เจ้าบ้านแพ้หมดเลยนะครับผม ต่อไปเราไปดูอันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันนี้นะครับผม สิบ อันดับแรก จ่าฝูงยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดมี สี่สิบเจ็ด แต้ม ที่สอง แมนยู ยี่สิบสอง นัดมี สี่สิบสี่ แต้ม ที่สาม เลสเตอร์ แข่ง ยี่สิบสอง นัดมี สี่สิบสอง แต้ม ที่สี่ ลิเวอร์พูล ยี่สิบสอง นัดมี สี่สิบ แต้ม ที่ห้า เวสต์แฮม ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบแปด แต้ม ที่หก เอเวอร์ตัน ยี่สิบ นัดมี สามสิบหก แต้ม ที่เจ็ด สเปอร์ ยี่สิบ นัดมี สามสิบสาม แต้ม ที่แปด เชลซี ยี่สิบเอ็ด นัดมี สามสิบสาม แต้ม ที่เก้า แอสตันวิลล่า ยี่สิบ นัดมี สามสิบสอง แต้ม ที่สิบ อาร์เซนอล ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด แต้ม และคืนนี้ยังมีนัดตกค้างอีกหนึ่งคู่นะครับ เรามารอดูกันว่าตารางคะแนนจะเป็นยังไง ยังลุ้นกันอยู่ยาวๆ แต่จ่าฝูงฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน ใครจะหยุดอยู่ต้องมาดูกัน